เอาแบบฝึกหัดสามแบบฝึกหัดนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาเอาไปใช้กันดู ไม่ว่าจะเป็น Arpeggio การฝึก ห้า นิ้ว และก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าทุกคนฝึกตามนี้ทุกๆวัน วันละ ห้า นาทีถึง สิบ นาที รับรองว่าไม่เกิน หนึ่ง เดือน ทักษะความสามารถในการเล่นเปียโนของเราจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นมือแข็ง การเคลื่อนย้ายมือไปแต่ละที่ของเปียโนในแต่ละออกเทปไปอย่างไม่สะดวกทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ลองไปฝึกกันดูตามนี้ครับ
มาดูวิธีที่หนึ่งนะครับ ฝึกเล่นเป็น Arpeggio วิธีนี้จะช่วยให้นิ้วของเรานะครับ เล่นนิ้วก้อยได้ ปกติเรามือใหม่จะเล่นนิ้วก้อยไม่ได้ แล้วก็จะเล่นเวลาเล่น Arpeggio แบบสามโน้ตแบบนี้ จะชอบใช้นิ้วแบบนี้ ซึ่งเรามาบังคับมันหน่อยนะครับ ถ้าเราอยากให้นิ้วเราใช้ได้ทุกนิ้วเรามาบังคับกันหน่อย แล้วระยะยาวมันจะดีขึ้นสำหรับคนที่อายุเยอะๆนะครับ มาดูกันนะครับ เล่นแบบนี้ครับผมจะเล่นใน progression chord หนึ่ง หก สี่ ห้า ในคีย์ C major เอาง่ายๆก่อน เพราะฉะนั้น หนึ่ง หก สี่ ห้า ในคีย์ C major ก็คือ C A minor F แล้วก็ G เล่นแบบนี้ครับ มือซ้ายลงให้มันมีเบสซะหน่อย ตัว C ข้างขวาลง arpeggio ของคอร์ด C ก็คือ C E G ดูนะครับ อ่า แล้วก็กลับมา ดูนะโดมีโซมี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  สามนิ้วนะครับ นิ้วนิ้วชี้กับนิ้วนางไม่ไม่ใช้นะครับ สี่รอบโดมีโซมีนี่คือหนึ่งรอบโดมีโซมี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 เล่นแบบนี้ทุกคอร์ดเลย A minor เราก็เล่น F G อ่าพอเราฝึกแบบนี้ได้เราจะย้ายที่เพื่อให้การสัมผัสของเรา ให้เราฝึกแบบนี้ ปกติที่ผมสอนเมื่อกี้เราเล่นแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้นะแต่เราจะให้มันยากขึ้นนิดนึง แต่เราเล่นแบบนี้ไปก่อนเข้าใจไหมครับพอเล่นแบบนี้ได้แล้วเราก็ย้ายตำแหน่งคือ แบบนี้ เล่นเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนสลับ นะครับเพื่อให้นิ้วของเรามันคุ้นชินกับการย้ายที่ ไม่งั้นมันเราจะเล่นอยู่ที่เดียวนะครับไม่งั้นเราจะไม่กล้าที่จะออกจากนอกกรอบออกไปวิธีนี้จะช่วยให้เราไปทั่วคีย์บอร์ด ได้เก่งขึ้นอ่าดูนะครับ ผมจะเล่นนะแบบฝึกแรก อ่าอันนี้คือแบบแรกฝึกแบบนี้นะครับมันจะฝืนๆหน่อยเราก็ฝึกจากช้าๆแบบนี้ แบบนี้นะครับอ่าแบบที่สองเราจะเล่น Arpeggio แต่ใช้สามนิ้วนี้ แล้วก็จบที่ นิ้วก้อย หนึ่ง สาม ห้า แปด ดูนะครับ อันนี้คือหนึ่งรอบนะ เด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 ไปซ้ำที่สาม ไปนะครับเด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 หนึ่ง วิธีนับก็นับแบบนี้ก็ได้หนึ่ง สาม ห้า แปด แล้วก็กลับมา แล้วก็ไปซ้ำที่สามอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเปลี่ยนคอร์ดเล่นเล่นคอร์ดละสองรอบดูนะครับ อันนี้คือหนึ่งอันต่อไป A minor คอร์ด F คอร์ด G แบบนี้แค่นี้นะครับทีนี้เราก็จะใช้การทีแรกเราก็เล่นตำแหน่งเดียวก่อนพอเริ่มคล่องแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง สลับแบบเมื่อกี้ แบบนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวเราเอามาต่อกันต่อไปอันสุดท้ายแบบฝึกหัดที่สามนะครับมาดูนะ อ่าทีนี้ ฝึก ห้าโน้ต อ่าไปกลับสองรอบ เห็นไหมครับเรียงนิ้วเลยวิธีนี้อันนี้จะช่วยให้เราขยับนิ้วได้ครบห้านิ้วนะครับเอาใหม่นะ C A F G อ่า ตรงตรง F เพื่อจะมาหา G เนี่ยเราจะเปลี่ยนไม่เหมือนเขานะครับจาก C เห็นไหม มาถึงตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น A มาจบตรงนี้เห็นไหมครับ F อ่าเราจะมาที่ G ไม่ได้แล้วเราจะต้องมา F เพราะว่าถ้าเราลง G มันจะลง G สองรอบเพราะว่ามันต่อคอร์ดต่อไปคือคอร์ด G เราจะเล่นแบบนี้ F อ่าแบบนี้นะครับทีนี้พอเราคล่องตำแหน่งเดียวเราก็ขยับสองตำแหน่งเหมือนเมื่อกี้ แบบนี้นะครับทีนี้อันสุดท้ายผมจะเอามารวมกัน ไปพร้อมกันครับ วิธีนี้จะช่วยให้นิ้วของเรานะครับขยับได้ครบทุกนิ้วแล้วก็ทำให้การเคลื่อนย้ายของมือเราที่จะไปรอบๆคีย์บอร์ดนะครับเป็นไปได้สะดวกขึ้นและมือใหม่จะสามารถทำให้ฝีมือเก่งขึ้นได้เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับแล้วก็ใครที่ฝึกแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นเริ่มก้าวหน้าก็มาเม้นตอบได้ที่โพสต์นี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ